ก็ไปหยอกเขาไหม ไอ้หยองก็ตั้งใจมาเลยหยองไปมาเลยไปลองเขาอีก ประสาทเสีย หยอง พี่มาเลยพี่ตั้งใจมาเล่นเดี่ยวหยอง พ่อแล้ว เล่นทำไมมาทำไมมาเขาลองลองบึ้มบึ้มบึ้มลองเขาบ้าง ลองลอง
ศูนย์ศูนย์นะครับ สวนเบนได้เสิร์ฟก่อนครับ เหลี่ยมนี้นะครับตั้มนะครับคนขวามือนะครับแลกข้าม ฟรีสไตล์ครับกับตี๋น้อยนะครับ หรือว่าตียาวสวนเบญครับคนเสิร์ฟครับเป็นตีไปรษณีย์ครับหรือว่าตี๋ใหญ่ครับ ผมตั้งชื่อให้เป็นตี๋ใหญ่กับตี๋น้อยครับเสิร์ฟหยอดมาครับไม่ข้ามครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะครับ สันแบ็กมาติดหลังเท้าแบงค์ครับตั้มครับสันแบ็กบ้างครับไม่ข้ามครับจะหยอดครับลูกนี้
พันนึง แม็กอะแม็กอะ ไอ้ไม่ใช่ไอ้แม็กไอ้ แม็กให้สองพัน ไอ้แม็กให้สองพัน นะ
เอาครับตั้มสันแบ็กครับ ป๋าจะเอาไหม ตี๋ใหญ่โยงมาครับเอาโหครึ่งรอบครับเต็มตัวเจ้าตั้มครับ
สิบสองต่อ แล้วก็ทายที่สมาชิกท่านครับเราอยู่กันที่สนามสมมุติบางนาครับสนามสากลคนเดิมนะครับ เหลี่ยมที่เห็นอยู่นะครับเป็นเจ้าอู๊ดกับเจ้าตั้มกิ่งแก้ว
โอ้โหตามเตะไม่ข้ามครับเอาละครับสวนเบญขยับแต้มครับ
กับสียาวสวนเบญนะครับ ทายเพื่อนสมาชิกทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับ
ป๋าป๋ามีร่มไหมอ่ะ
จบรายการครับอยู่ที่ว่าจะ
ร่ม
จบการแข่งขันหรือไม่นะครับเอาคนหนึ่งเอายกสอง
ร่ม แบงค์ยกไปครับตั้มเตะครับ
แบ็คไปเรียบร้อย ตายเพื่อนสมาชิกทั้งยี่สิบเก้าท่าน ไหลคู่ที่สองครับวันนี้แยกมางานครับเลยไม่ได้มา
ศูนย์ต่อสองครับ ไล่เข้าไปครับตี
ยกสองเจ้า
ตี๋น้อยแตะหยอดครับ
ทักทายเจ้าเน็ต
สองต่อศูนย์ครับป๋าป๋า
ต่อศูนย์เอาเธอมา
ป๋าเอาถุงมาห่อปลั๊กไฟหน่อย
ยกสองเอาเจ้าตั้มปักเข้าไป
เก็บเก็บใช่ไหมอ่ะ อ่า อันนี้แชร์อยู่นะ
สามสองท่านเขาเจ้าเขา
แชร์อยู่ ตี๋น้อย เขี่ยไม่ถึงครับเอาแล้วครับ ต้องขอขออภัยนะครับแต้มนะครับตอนนี้ครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ฝนก็โรยลงมานะครับ จะ ยังไงครับ ป้ายกรรมการครับ อ่าผมก็ว่าสองนะครับ ฝั่งสวนเบญครับได้สองแต้มครับหนึ่งต่อสองครับ แบงค์ไล่เส้นไปครับตีเปิดหัว เอาครับตีใหญ่
เจ้ายาวมงข้างหลัง
โอ้โหตี๋น้อยมง
ยกเจ้าตั้มปักเข้าไป
โอ้โหไม่ยอมโผล่ครับ สองต่อสองครับ
เปิดหนึ่ง
เอาละครับตี๋น้อยเปิดหัวครับ
สองเอาเจ้าตียาวปักเข้าไปเรียบร้อย
อือหือเตะอยู่บนฟ้าเลยครับครึ่งรอบครับ
ไปคุณสายยันนะครับ ก็มาติดตามอยู่ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามสัมภวุฒินะครับ
สองต่อสองครับเสิร์ฟโยงมาครับตั้มเปิดหัว
หนึ่ง กูยกเข้าไปเอาจะตั้มปักเข้าไป
อือหือครับถ้าทางจะล็อกกันนานแล้วครับแบบนี้ครับ ตั้มตั้ม ฝากฝากไม่ได้ล้ม หลังเสาอะหลังเสาแหละ สองต่อสองครับแทงไปครับตี๋ใหญ่เปิด โหลยเข้ามาครับ อือหือ ตามถึงครับ ยังอยู่ที่สองต่อสองครับแทงมาครับตามเปิดหัว แบงค์ยกเข้าไปครับ โอ้โหยกดีนะครับสำหรับแบงค์ครับ
มีอีกคู่นะครับ จบจากคู่นี้จะมีหรือเปล่า
เอาครับตักหลังเท้ามาครับยังทันอยู่ครับตี๋น้อยเตะเข้าไปครับโอ้โหลูกทำครับ
แต่พรุ่งนี้มีนะครับพรุ่งนี้วันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับสนามเปิดตั้งแต่
แอดมินก็ต้องทนฝนแล้วครับตอนนี้ครับ สายฝนโปรยลงมาอีกแล้วครับ ตี๋ใหญ่ครับ เสิร์ฟมาครับแบงค์เปิดหัวโหลยเข้าไปครับตั้ม สองเท่ากันครับ ไม่ข้ามครับ เป็นเกมเสิร์ฟของตีสวนเบญครับ เป็นตีใหญ่ครับมีสองตีครับ ตามเปิดหัวมาข้างหลังครับแบงค์ยังประคองไปได้ครับ
ซันแดกไปเรียบร้อย
อืม สองเท่ากันครับ เอาแล้วครับล้นมาครับไม่ทันครับ
ไปเอาปาดไปลงล่างเดียว
ตีน้อย อือหือเอาแล้วครับ ขยับขึ้นนำครับกิ่งแก้วครับ
เจ้าแบงค์กิ่งแก้วนะครับไม่ใช่เจ้าอุ้ม
สามต่อสองครับ
กลับบ้านไปแล้ว เจ้าแบงค์
จี้ไปครับตี๋น้อยเปิดหัวตี๋ใหญ่โรยเข้ามาครับ ไม่ข้ามครับครึ่งรอบครับ
ฟัง
อืมบรรยัดตัวไปหน่อยครับลูกนี้ครับ ขยับออกไปอีกหนึ่งแต้มครับกิ่งแก้วครับ สี่ต่อสอง ไล่เส้นครับออกข้างครับ สวนเบญครับสองต่อสี่เสิร์ฟหยอดครับไม่ข้ามครับ
โอ้ยตีไปรษณีย์กับยาวสวนเบญครับอย่างนี้เป็น เจ้าแบงค์กิ่งแก้วกับเจ้าตั้มนะครับ
สี่ต่อสองครับ ไล่เส้นซ้ายครับตี๋น้อยเปิดหัวครับตี๋ใหญ่
ลงสองเจ้าตีปาดมา ตีนะครับ
เปลี่ยนทรงครับ ยังอยู่ที่สองต่อสี่ครับสวนเบญครับ แบงค์จับหนึ่งสองครับ
สองเอาเขียวไป
สี่ต่อสองครับ
เปิด
โรยเข้าไปครับ อือหือนี่ครับต้องยกเบี่ยงมาทางนี้ครับ เอาครับเปลี่ยนมุมเสิร์ฟครับตีปริศนี ตัดอือหือลูกนี้ครับ ลูกเสิร์ฟประจำตัวครับ ไม่ข้ามครับลูกนี้ เอาใหม่ครับกิ่งแก้วครับ ตัดหยอดโอ้โหหลังเท้ายังอยู่ครับตี เอาแล้วครับติดเข่าแล้วแบงค์โรยเข้าไปตั้ม อืมเอาแล้วครับกิ่งแก้ว ขยับอีกหนึ่งแต้มครับเป็นห้าต่อสองครับ ราคาอยู่ที่สวนเบญอีกแล้วครับ ห้าต่อสองครับ สองต่อห้าครับ ไล่มาครับตั้มเปิดหัว แบงค์ อือหือเขี่ยง่ายๆครับลูกนี้ ทักทายทั้งสิบแปดท่านด้วยนะครับ แฟนเพจตะกร้อโนเนมครับ เป็นเหลี่ยมแรกข้ามนะครับ ตี๋น้อยนะครับเสื้อแดงครับแลกข้ามกับตั้มกิ่งแก้วนะครับ เสื้อแขนกุดนะครับ เสิร์ฟแปรได้หมดนะครับ เกมเสิร์ฟของตี๋ใหญ่ครับสองต่อห้า ตามเปิดหัว แบงค์เบี้ยวนิดนึงฮะ เอาครับเตะแก้ไปติดเกี่ยวตี๋น้อยแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ครับ เตะช้าไปนิดนึงครับ ยังไม่ขยับนะครับสวนเบญนะครับ ยังตามอยู่ที่สองต่อห้าครับ เป็นเกมเสิร์ฟของแบงค์กิ่งแก้วครับ ห้าต่อสอง ไล่เส้นไปครับออกหลังครับ ตามเปิดหัวครับ ห้าต่อสองครับตัดหน้าขวาบ้างครับ ตีอย่าตักหลังเท้าครับโรยเข้ามาครับตี๋น้อย อือหือ สองต่อห้าครับ ตามเปิดหัว แบงค์โรยเข้าไปครับ อือหือ ยกชิดเน็ตไปหน่อยครับ เอาแล้วครับขยับแล้วครับสวนเบญครับ สามต่อห้า ไหลเข้ากลางมาครับแบงค์ ไหลครับ โอ้โหครับรู้กันครับ จับลูกหนึ่งได้บอกไหลไหลครับ ห้าต่อสามครับ ตี๋น้อยตีหัวครับง่ายไปหรือเปล่าครับโอ้ตั้ม เอาครับ ตามมาก็หนีออกไปครับกิ่งแก้วครับ นำอยู่ที่หกต่อสาม หกต่อสามครับ ออกหลังครับ สามต่อหกครับเสิร์ฟโยงมาครับตั้มเปิดหัวครับ แบงค์ แตะหยอดครับอ้าวตีเห็นครับหลังเท้า ล้นมาครับแบงค์ อ้าวเห็นเหมือนกัน อือหือไม่ข้ามครับ หกต่อสามครับตีใหญ่จับ โรยเข้ามาครับ โอ้โห เอาครับยังติดเกี่ยวใหม่ครับ ดาบที่สองครับ อือหือ สามต่อหกครับ แทกมาครับตามเปิดหัว เอาแล้วครับลูกต่ำครับ น้องแบงค์ครับ สวนเป็นลงทีไรครับ แต้มตามตลอดครับ สี่ต่อหกครับ ตัดมาให้ตั้มครับเปิด แบงค์โรยเข้าไปใหม่ครับ เอาครับติดรองเท้าใคร ไม่ถึงแล้วครับโอ้โหต้องล้วงเต็มที่ครับฟาวเน็ตครับ ตี๋น้อยครับ หกต่อสี่ครับ โอ้โหลูกอย่างนี้ครับมันไม่เต็มวงครับสำหรับเจ้าตี๋น้อยนะครับ ต้องชูดขึ้นไปนะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับตอนนี้ครับกิ่งแก้วครับ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อสี่ครับ ตัดเข้าช่องกลางไปครับ ตีใหญ่โรยขึ้นไปครับ สี่ต่อเจ็ดครับ ตัดหยอดครับตั้มเปิด อือหือครับเปิดไม่ขึ้นครับลูกนี้ เอาครับสวนเบนครับขยับเหมือนกันครับ ห้าต่อเจ็ด กระแทกมาครับตั้มเปิดหัว เจ็ดต่อห้าครับ ตีเปิดหัวครับ ตี๋ใหญ่โรยขึ้นไปครับโอ้โหติดรองเท้าตั้มแบงค์ยังทันครับตั้มต้องเตะ โอ้โหติดรองเท้าไม่ทันครับตี๋ใหญ่ ปาดแก้ไปครับโอ้โหกลายเป็นดีครับ นะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับกิ่งแก้วครับ สวนเบญไล่มากิ่งแก้วหนีครับ ไม่ยอมให้ทันง่ายๆครับ แปดต่อห้าครับ ตักเข้าไปโอ้โห เปิดหัวครับยกขึ้นไปโอ้โหห่างครับยังได้อยู่ครับ แปดต่อห้าครับไล่เส้นไปเหมือนเดิมครับ ห้าต่อแปดครับเกมเสิร์ฟของตี๋ใหญ่ครับโยยมาครับไม่ถึงหลังครับตามเปิดหัว แปดต่อห้าครับ โยงหลังว่างครับตีเปิดหัวครับเข้าทันไหมตี๋ใหญ่ยกรอไว้เตะเข้าไปติดแง่งครับเอาตั้ม โอ้โหต่ำไปหน่อยครับลูกยก ไม่ได้แต้มครับกิ่งแก้ว ห้าต่อแปดครับ เอาครับหยอดมาที่ตั้มเปิด แบงค์ยกเข้าไป แปดต่อห้าครับ โยงไหมครับตี๋น้อยเปิดหัวตี๋ใหญ่ยกไปไหน เอายังแก้ไขได้ครับ เอาใหม่ครับ อือหือ เอาครับกิ่งแก้วครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ เก้าต่อห้าครับ ตัดหน้าขวาบ้างครับ โอ้โหตี๋ใหญ่ครับตักหลังเท้าล้นมาครับเสียครับ สิบต่อห้าครับ โอ้โหลงเต็มเส้นเลยครับอ้อมหลังเจ้าตี๋น้อยลงไปครับ เอาครับขึ้นแท่นไปเลยครับ กิ่งแก้วครับ ต้อมต้อม เลี้ยงหนมหน่อยนะ เลี้ยงหนมถุงนะ สิบเอ็ดต่อห้าครับโอ้โหออกหลังไปครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับ เอาครับแบงค์จับง่ายๆครับโรยเข้าไปครับตั้ม เอ้า ไม่ได้ครับสวนหัวลูกแรกครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่สองครับเสิร์ฟออกอีกครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟหยอดครับตั้มเปิด ออกครับเอาแล้วครับขยับแต้มครับสวนเบญ ครั้งที่สามครับกิ่งแก้วครับ ตีเปิดหัวตี๋ใหญ่โรยเข้าไปครับ ตีเสียไปเองครับลูกนี้ครับเกมครับ กิ่งแก้วชนะไปครับ
เจ้า กับเจ้าตั้มเอาชนะตียาวกับเจ้า ตีไป
เอาละครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเพจตะกร้อโนเนมนะครับ ขอตัดคลิปไปก่อนครับ